จะเพจไหนๆก็มีหินนะคะคำว่า สี่ มีนาคม สุขุมวิท สิบเอ็ด ศึกแห่งศักดิ์ศรีรวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย เทยนิ้วรักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดค่ะ เพราะเหตุการณ์นะคะ แอล จี บี ที ไทยบุกล้อมโรงแรมของกลุ่ม แอล จี บี ที ฟิลิปปินส์นี่แหละค่ะ ที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายกันเมื่อคืนวันจันทร์นะคะ ใครไลฟ์ก่อนนะคะเขาเรียกว่าคนดูมาก่อนเลย ยอดเป็นแสนวิวค่ะ เรียกได้ว่า engagement นี่ฉ่ำทุกแพลตฟอร์มเลย ไม่นับรวมผู้กำกับภาพยนตร์ดังที่หนังจะฉายอยู่แล้วนะคะ รับลูกก่อนเลยประกาศหาตัวนักแสดงเข้าฉาก เพิ่มซีนเหตุการณ์กันแบบสดๆร้อนๆนะ เรียกว่าก่อนจะตัดคลิป render นี่เพิ่มฉากเข้าไปเลย
เอาให้ทันนะคะอืม
นะคะ real time Content เป็นไม้ตายที่อินฟลูเอนเซอร์และเพจต่างๆ ไม่ให้หลุดกระแสนะคะ ในวินาทีนี้ค้นหากันใหญ่ค่ะคำที่เกี่ยวข้อง แต่บาง Content แตกยอดออกไปได้ไกลกว่านั้น เช่นการทำเรื่องปักๆ หรืออาหารจากขยะในฟิลิปปินส์นะคะ บางใช้เรื่องเชื้อชาติเป็นตัวตั้ง ซึ่งอินฟูสายวิชาการคนดังอย่างอาจารย์ปวินชัชวาลพงษ์พันธ์บอกว่าเคสนี้มีการโหมไฟแห่งชาตินิยม เราเป็นไทยต้องไม่ให้ต่างชาติมาย่ำยีค่ะ ก็อาจเป็นคำแนะนำแบบนางงาม แต่จากการสอนหนังสือเรื่องชาตินิยมมาหลายปี ถ้าไฟชาตินิยมมันถูกจุดแล้ว ดับยากนะคะ ขณะที่โลกโซเชียลบางส่วนก็ตั้งคำถามซื่อๆถึงคนไทยที่ทำงานในฟิลิปปินส์บ้าง ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะโดนผลกระทบหรือเปล่า จะอยู่ยากไหมนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสื่อออนไลน์แชร์เรื่องกันเร็วมากๆเลย เมื่อวานนี้ค่ะก็มีการถามถึงเรื่องความสัมพันธ์กับฟิลิปปินส์หลังเคสสุขุมวิท สิบเอ็ด ก็คือแอนโทเนียโพซิลนะคะ รองอันดับหนึ่งนางงามจักรวาลจำได้หรือเปล่าภาพนี้โมเมนต์กอดให้กำลังใจกับมิเชลมาเกสดีมิสยูนิเวิร์สฟิลิปปินส์ก็เป็นภาพจำซึ่งอย่างที่ทราบกันว่าการประกวดนางงามมีแฟนขาประจำเป็น แอล จี บี ที และฟิลิปปินส์เองก็เชียร์แบบเอาจริงเอาจังนะคะ จนเกทับกับบ้านเรามาหลายปีแล้ว โดยแอนโทเนียเนี่ยพูดถึงตอนประกวดเสร็จใหม่ๆว่ามีคำว่า แฮชแท็ก พอดีและ แฮชแท็ก พอดี Universe ก็ทำให้เห็นถึงมิตรภาพของนางงามสองชาติ ซึ่งแอนอยากให้เป็นช่องทางแสดงออกถึงความรักความเข้าใจกัน แทนที่จะพูดไม่ดีใส่กันนะคะ ส่วนการกระทำที่รุนแรงนั้น แอนบอกว่าจะดีกว่าไหม ถ้าเราจะ I am not gonna be like this หรือว่าจะไม่เป็นแบบนี้อ่ะไปฟังเสียงสาวงามที่ก็เป็นตัวแทนของภาพลักษณ์ประเทศไทยอยู่เหมือนกันค่ะ น้องแอนค่ะ
เราไป ทำรุนแรงกับเขาแล้วเราได้อะไรคืนเราไม่ได้อะไรคืนเลย เรามีความเจ็บปวด เรามีความไม่สบายใจ แล้วเราจะอยู่ในชีวิตนี้แบบนั้นได้ยังไง ถ้าเรารู้ว่าโอเค เราทำได้ดีที่สุดในมุมมองที่บวก แล้วเราหันหน้าไปเราก็บอกว่า I'm not gonna be like this เรามีความภูมิใจในตัวเองมากขึ้นที่เราไปสอนคนอื่นได้ด้วย ก็ต้องแบบชมความแบบ เก่งเก่งนิดนึง <laughs> แต่ไม่ไม่ได้ support ในความรุนแรงนะคะ แต่ว่าแอนเห็นความ unity ของพี่กระเทย ว่าเราอาจจะมีความที่ไม่ไม่เห็นตรงกันก็ได้ แต่ว่าพอเรามีพอเราพอมันเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ identity ของเรา แล้วก็ respect ของประเทศเรา เราก็ยังยืนข้างๆกันได้
ซึ่ง Real Time Content ก็ยังมีเชิงบวกนะคะ เช่นจากภาพเหตุการณ์ที่สุขุมวิท สิบเอ็ด มีคนมองว่าคล้ายพี่บอยโลโมโซนิกค่ะ กระโดดบอดี้เซิร์ฟในคอนเสิร์ตเพจโลโมโซนิกก็ออกมาโพสต์ว่าโลโมโซนิกยกเลิกคำว่าสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีในโชว์ของพวกเรา เพราะเราเชื่อว่าเพศสภาพมีมากกว่าชายและหญิง และเราเคารพในทุกๆเพศเท่ากันนะคะ ขณะที่อินฟูชื่อดังของฟิลิปปินส์ก็โพสต์ว่า Thai people are so kind and respectful หรือคนไทยใจดีมาก และเต็มไปด้วยความเคารพ ซึ่งแน่นอนว่าใต้โพสต์เนี่ยเต็มไปด้วยคอมเมนต์แง่บวกแบบเอกฉันท์นะคะ ซึ่งยุคนี้ค่ะ แต่ละคนอยู่คนละซีกโลก แต่ว่าเรื่องมันไปไวจริงๆ ปลายนิ้วดีดกันแบบเนี้ยคุณผู้ชม Content ต่างๆ ก็สามารถสร้างความรู้สึกบวก หรือลบได้ในเสี้ยววินาทีเช่นกันนะคะ